อืม
ชื่อธนีวิทยศักดิ์วงศ์นามปากกาว่าสะอาดครับชื่อเล่นชื่อภูมิ
เออ คิดยังไงกับคำว่า ลมหายใจสุดท้ายของการ์ตูนไทยครับเห็นมีคลิปออกมาใน YouTube
ยังไม่ได้ดูครับ
และคิดว่าวงการการ์ตูนไทยถึงจุด
ที่สุดอย่างเงี้ย
เออ
ไม่รู้ขนาดนั้นไม่ใช่กูรูวงการแต่คิดว่า
ส่วนตัวความเห็นส่วนตัว
เรารู้สึกว่ายุคหลังๆอ่ะ นักเขียนการ์ตูนอ่ะสามารถเบนไปสาย ทำงานอื่นๆได้มากขึ้นเพราะว่า ด้วยความที่ว่าการเขียนการ์ตูนเรื่องเรื่องหนึ่งอ่ะมันอาศัย skill หลายอย่างเช่น
อืม
ภาพประกอบเขียนบท
อืม
ออก storyboard อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เลยทำให้ขณะเดียวกัน ขณะเดียวกัน ตัวอาชีพนักเขียนการ์ตูนมันเริ่ม มีคนในวงการยอมรับขึ้นมา
อืม
มันก็เลยทำให้ คนในวงการสายอันอื่นๆอ่ะ
อืม
เขาหันมาจับมาจ้างนักเขียนการ์ตูนกันมากขึ้น เขาเริ่มรู้สึกว่า ความคิดเห็นของนักเขียนการ์ตูนเนี่ย มัน อาจจะเป็นประโยชน์บางอย่างเริ่มมีคนมาสัมภาษณ์นักเขียนการ์ตูนอะไรเงี้ยซึ่งแต่ก่อนมันไม่มี
อ่า อ๋อ
เริ่มมีคนมาจ้าง เราไปวาดภาพประกอบได้อะไรเงี้ยหรือว่าอย่างพี่เอกสิทธิ์ก็ไปเขียนบทอะไรเงี้ย
อืม เออ
เออ ก็เลยคิดว่าทิศทางมันน่าจะ ขยายมากกว่า
ก็คือมันทำงานกับวงการอื่นได้ว่างั้น
ใช่ใช่ด้วยความที่ ยุคหลังๆมันเป็นยุคที่ใช้ เขาเรียกว่า visual
อืม
ภาษาอังกฤษทำไมวะใช้ภาพเข้ามาในการเล่าเรื่องเยอะอย่างหนังสือพิมพ์ทุกวันเนี้ยก็ใช้แบบอินโฟกราฟิกอะไรเงี้ยซึ่งมันโยงกับการ์ตูนพอดีคนเสพข้อความ
เออ เออ ก็คือนักเขียนการ์ตูนทำได้
อย่างเดียวไม่ค่อยมีและคนเริ่มเสพข้อความมารับกับภาพซึ่งมันเป็นทักษะเดียวกับการ์ตูนอะไรเงี้ยเออเราเลยมองว่า
เออ อ๋อ อืม
มันน่าจะขยายมากกว่าจะเป็นไปสู่จุดจบจุดจบ อาจจะเป็นมองในแง่แบบการอ่านการ์ตูนเล่มหรือเปล่า
อืม
ซึ่งมันก็สิ่งพิมพ์อะไรอย่างนี้เปล่าถึงจุดจบก็เป็นไปได้บางอย่างแต่ว่า ในแง่ของฟอร์มการ์ตูนอะยังไงก็ต้องอยู่ต่อเรารู้สึกว่ามันจะขยายได้วยซ้ำ
แล้วมันจะ สมมติถ้าเราจะเป็นนักเขียนการ์ตูนอาชีพอย่างเดียวอ่ะแบบเขียนการ์ตูนอย่างเดียวเลยมันเป็นไปได้ไหมครับ
อืม
หรือว่าจำเป็นต้อง
ก็นี่ไงทำอยู่อ่ะ
ไม่ใช่อย่างที่สะอาดทำนี่คือ เป็นนักคือเขียนแต่ comic อย่างเดียวอ่ะ
เออ
เออมันได้ไหม
ก็เนี่ยทำอยู่
อ้าว เหรอ
เออเออก็เขียน comic อย่างเดียวถ้านับ เขียนแต่ว่า
ไม่ก็นี่ทำภาพประกอบได้ด้วยไง อะไรเงี้ย
ก็ถ้าตัดเงินภาพประกอบไปอะก็อยู่ได้นะก็อยู่ได้เออแต่ว่ามันก็ต้องแบบก็ต้องมีวินัยอะแล้วแต่ว่าแบบ
ก็ได้ อ๋อ อืม
comic มันเป็นงานที่ลงแรงเยอะสุดและได้ตังค์น้อยสุดแค่นั้นแหละแต่ถามว่าอยู่ได้ไหมมันอยู่ได้แต่ว่าแต่ละคนก็มีเทคนิคต่างไปใช่ไหมงานเราไม่ได้ขายดีขนาดนั้นเราก็
อืม ใช่ อืม
อาศัยแบบเหมือนเป็นคอลัมนิสต์เขียนการ์ตูนแก๊กอะไรเงี้ยอันนี้มันจะโอเคกว่าเขียนเป็น
อืมอืม
comic เรื่องสั้น
อืม
เออแล้วเราก็สามารถจบงานได้ไวกว่า แต่ถ้าคนที่
อืม
ไม่ถนัดแคกไม่ถนัดเขียนแก๊กต้องไป เขียนลงซีคิด
เขียนเรื่องสั้นอย่างเดียว
หรือลง Thai Comics อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ยากยากอยู่ที่จะแบบ อยู่ได้ด้วยการเขียนการ์ตูนงานต้องขายดีระดับหนึ่งอ่ะต้องมีชื่อเสียง
เออ
อืมซึ่งเรายังไม่ถึงขนาดนั้น
อันนี้ก็อยู่ที่แต่ละคนวางแผนใช่ไหม
อ่าใช่ หรือจริงๆแล้วถ้าแบบถ้าจะไปสาย comic จริงๆอ่ะ เราเริ่มรู้สึกว่า การ์ตูนมันเป็น ภาษาสากล พอที่เราจะสามารถ
อืม
ส่งงานไปเสนอต่างประเทศได้อะอะไรเงี้ย
เออเออ
ค่าต้นฉบับต่างประเทศอาจจะสูงกว่าเช่น มันจะมีเวทีประกวดเขียนการ์ตูน comic หรือว่าเขียนการ์ตูนแก๊กช่องเดียวเงี้ยแม่งมีทั่วโลกเลย
อืม เออ
แล้วแม่งก็ให้เงินเป็นแบบเป็น rate ยูโรสูงๆอะไรเงี้ยก็มีคนไทยบางคนเขาก็ไปล่ารางวัลกันเอออันนั้นเป็นเวทีที่แบบว่า น่าไปถ้าคนจะไปทำตามสายการ์ตูนจริงๆอ่ะเออน่าแบบเราก็ต้องไขว่คว้าเอาหน่อยอ่ะแต่ว่าเราก็ขี้เกียจ
อืม
ไม่ชอบส่งประกวด
อืม อืม
อืมก็เลยอยู่อย่างเงี้ย
อืม
อืม
แล้วตอนนี้ของสะอาดทำอะไรอยู่บ้างครับ
ก็มีเขียน การ์ตูนแก๊กสาม
สามที่
สามที่มติชน
อืม
สารคดี
แล้วที่ชนนี่ออกทุกวันไหน
ทุกวันอาทิตย์เป็นรายสัปดาห์มติชนสารคดีแล้วก็ยีราฟ
อ่า อืม
แล้วก็เขียนการ์ตูนสั้นลงเล็ดราย3 เดือน
อืม
เสร็จปุ๊บก็เป็นงานส่วนตัวและงานที่อยากทำเช่นโปรเจกต์
อ๋อ
หรือภาพประกอบอะไรพวกเนี้ย
อืม
เออเวลาที่เหลือคือทำภาพประกอบ โปรเจกต์ต่างๆ
อืม
ที่เราจะทำที่เราเป้าหมายที่เราอยากทำอืม
ก็คือรายได้แค่แก๊กเนี่ยกับ เรื่องสั้นก็คือ cover ค่าใช้จ่ายรายเดือนแล้ว ใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้น
อ๋อเหรอ
เกือบได้ละ
อืมเกือบได้
เออตอนเนี้ยเกือบได้ ถ้าภาพประกอบอีกสักนิดหน่อยมาจึงนึงอะไรเงี้ยก็ได้ละสำหรับเรา
อ๋อ
อยู่ที่การใช้จ่ายด้วยล่ะ
อืมอืม
อืม
แล้วถ้าแบบว่าจะซื้อรถซื้อบ้านในอนาคตอย่างเงี้ย
ผ่านไปเถอะ
<laughs> อ้าว
<laughs> อ๋อ cover นี่คือซื้อรถซื้อบ้านเหรอชิบหายละ
แล้ว ไม่ก็หมายถึงว่า
แล้วต่อใหม่หมดเลย
อนาคตอะ ก็อาจจะต้องมีซึ่งก็ไม่อาจบางคนอาจจะมีก็ได้หรือไม่ต้องมีก็ได้ใช่ไหมแต่ว่า
อืม
คือคนเรามันทำงานมันต้องเงินอาจจะไม่รู้ว่าเงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่า
อ๋อถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะ
สเต็ปต่อไปอะ
ถ้าจะเอาแบบเงินเป็นตู้เหมือนกันอ่ะก็ต้องอาจจะต้องหวังพึ่ง ชื่อเสียงมั้งมันไม่สามารถหาเงินจากค่าต้นฉบับ
อ่า เพียวเพียวเพียวอย่างเดียวได้เออ
ได้เป็นก้อนขนาดที่จะไปซื้อบ้านซื้อรถอยู่แล้วอ่ะ
อืม
ยากมากๆยกเว้นจะแบบเป็นเชิงขายลิขสิทธิ์
อืม
หรือว่าทำงานแบบโปรเจกต์ใหญ่มากๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เออหนังสือขายดีเชี่ยๆการไปส่งงานไปต่างประเทศอาจจะเป็นทางออกหนึ่ง
แล้วที่เขาบอกว่าลมหายใจสุดท้ายของการ์ตูนไทยนี่คือ มองในแง่
ก็บอกยังไม่ได้ดู
คอมิก
<laughs> ยังไม่ได้ดูไม่รู้ว่าพูดยังไง
<laughs> เออ
เออ
ก็คือถ้ามุมมองสะอาดนี่คือยังโอเคสำหรับวงการนี้มันดีขึ้นใช่ไหม
ใช่เรามองว่ามันมีโอกาสมากขึ้นด้วยซ้ำถ้ามองในแง่ของนักเขียนนะแต่ถ้ามองในแง่แบบ
เออ อืม
สำนักพิมพ์ขายหนังสืออะไรเงี้ย เราว่ามันก็ยังพอไปได้อยู่
อืมเติบโต
การ์ตูนใหม่ๆใช่ ด้วยความที่เราเขียนการ์ตูนอยู่ในวงแคบๆอย่าง Red Comic อย่างเงี้ยมันเป็นกลุ่มคนอ่านเล็กใช่ไหมเราก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วกลุ่มคนอ่านการ์ตูนญี่ปุ่นที่ชอบการ์ตูนมากๆอย่างเงี้ยมันมีจำนวนเยอะมากๆเลยในไทย
อืม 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 อืม
เราไปดูงาน comic บางกอกคอมิกคอนแบบคนมันเยอะมากยิ่งยิ่งกว่าแฟตเฟสอะคนมันแน่นมากอะไรเงี้ยเราก็เลยตกใจเพราะจริงๆแล้วเราอาจจะอยู่ในกะลา
อืมอืม
ของวงการการ์ตูนไทยเล็กๆก็ได้ หมายความว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าเรา สามารถสื่อสารคนชอบอ่านการ์ตูนได้อ่ะมันอาจจะมีทางไปมากกว่านี้ก็ได้หรือว่า
อืม อืม
เราสร้างงานที่จับใจคนได้จริงๆอะไรซึ่งตอนนี้โดยเนื้อแท้ก็ต้องเป็นซีรีส์อะไรอย่างนี้แหละมั้งที่คนชอบอ่านจริงนะซีรีส์แบบตามขนบของญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
เออมันน่าจะไปได้มันยังไม่ถึงจุดจบหรอกแต่ว่า ยังไม่มีคนไปลุยกับมันอย่างเต็มที่
อืม
กับ อ่า อาจจะยังไม่มีนักเขียนที่มีฝีมือขนาดโอดาโผล่หัวออกมาอะไรเงี้ยเออซึ่งเราก็ไม่อยากทำแบบโอดาเหนื่อย
อืม อืม
เออก็เป็นไปได้เราก็ อย่างตัวเราเองเราก็รู้สึกว่าเราทำเท่าที่เราแบบรู้สึกโอเคกับมัน
อืม
เออเราไม่ได้ ใฝ่ฝันจะเขียนเป็นซีรีส์เป็น20-30เล่มอะไรเงี้ยเออ
อืมแต่มีโอกาสจะเขียนไหมครับมีโอกาสจะได้เห็นซีผลงานซีรีส์ของสะอาดไหม
คิดไว้หลายอย่างแต่ว่าถึงจุดหนึ่งเรา อยากสื่อสารในสิ่งที่เราอยากเล่ามากกว่าเราอยากจะดังอะไรเงี้ยเอออาจจะเป็นปัญหาส่วนตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้กูไม่มีทางซื้อบ้านได้ไงเออ
อืม <laughs>
ก็ประมาณเนี้ย
คือเลือกสื่อสารกับตัวเองแต่ไม่ต้องดังก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เรา คือด้วยความที่เราเรียนสื่ออะเรารู้สึกว่า เรามีความเป็น artist ต่ำมากอะ แบบว่ากูจะเล่าอย่างเงี้ยตามใจกูอะกูจะดังกูจะโด่งดังกูจะแบบทะเยอทะยานอะไรเงี้ยแม่งต่ำมากมันมีแต่แบบว่า
อาร์ติส
กูจะสื่อสารในประเด็นไหนวะที่มันจะ work กับคนอ่านหรือว่าสังคมอะไรเงี้ยมีแต่มีไอเดียอย่างเงี้ย
อ้าว ไอ้ที่สื่อสาร ออกจากตัวเองนี่แหละคือ artist
อะไรอ
ไอ้สื่อสาร
ไม่ก็คือมองในแง่คนอ่าน มากมากกว่าอารมณ์ศิลปินอะนึกออกปะ
ก็นั่นแหละนั่นคือการตลาดแล้วเราไปเขียนตาม ตามสิ่งที่ลูกค้าต้องการนั้นน่ะคือเขียนออกมา
ก็ไม่ใช่ artist ไง
ก็ไม่ใช่ artist ไง
เออก็ไม่ใช่ก็บอกว่าไม่ใช่ artist ไง
อ่า
เออ
ก็นั่นแหละไอ้เขียนตามสิ่งที่ลูกค้าต้องการนั่นแหละจะทำให้ได้เงินเยอะ
ไม่ใช่ว่าเขาต้องการ
อืม
เออไม่ใช่แบบจะขายเขาแต่ว่าเนี่ย น่าจะดีกับเขาอะไรเงี้ย ขายได้ไม่ได้แม่งไม่รู้ส่วนใหญ่ขายไม่ได้อะไรเงี้ยนึกออกว่า
อ๋อ เออเออเออ
เหมือนพวกสารคดี งานสารคดีหนังสารคดีเนี่ยในประเทศไทยไม่เคยมีหนังสารคดีไหนขายได้ก็ประมาณเนี้ย
อ๋อ อืมอืมเออเออเออ
หนังสือหนังสือการ์ตูนแก๊กสยามยิ้มเสยะครับ
ขายของ ออกเมื่อไหร่ครับ
ออกไปเดือนกุมภาพันธ์
อันนี้คือผลงานล่าสุดใช่ไหมเป็นหนังสือเกี่ยวกับอะไร
ใช่ครับ ก็การ์ตูนแก๊กที่เคยเขียนลงเนี่ย
อืม
4-5 ปีมารวมเราเขียนเพิ่มนิดหน่อย
อืม
เผื่อคนที่อ่านมาหมดแล้วจะได้อ่านอะไรนิดหน่อยตรงนี้ <laughs> เขาจะสึกคุ้มค่าที่ซื้อไป
เออเออเออ
ก็นั่นแหละ
ออกออกตามร้านหนังสือก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ออกก่อนประมาณเดือนนึง
อ๋อแล้วก็ เออเสร็จปุ๊บก็ไปเจอกันที่งานสัปดาห์หนังสือ อืมอืม
แก๊กลง มติชนวันอาทิตย์
หนังสือพิมพ์
หนังสือพิมพ์มติชนฉบับวันอาทิตย์
เออ
ลงยีราฟ
ยีราฟนี่เป็นหนังสืออะไรครับ
เป็นหนังสือนิตยสารแจกฟรี
อืม
ของสำนักพิมพ์แซลมอน
อืม
ออกลายปัก
อืม
แล้วก็นิตยสารสารคดี
อืม
คอลัมน์กินแก๊กเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม
รายเดือน
รายเดือน
อืม
ก็ลงเลดคอมิกเลดคอมิกเนี่ยทุก3 เดือนตามโจทย์อะไรเงี้ยเป็นคอนเซปต์แล้วก็ตอนนี้ทำโปรเจกต์เป็นการ์ตูน
อืมอืมอืม
เดินทาง
อืม
ที่เกี่ยวข้องกับ ชีวิตมหาลัยการศึกษา
อืม
อะไรเงี้ย
อ๋อติดตามความต่อเนื่องได้ในแฟนเพจ
ใช่
เดี๋ยวจะขึ้นให้ทางด้านล่างนะครับ
โอเค
โอเค
มีคนดูไหมวะ